การป้องกันและรับมือกับการกลั่นแกล้งทางไซเบอร์มีอะไรบ้างไปดูกัน หนึ่ง ความหมายและลักษณะของการกลั่นแกล้งทางไซเบอร์คือการกลั่นแกล้งหรือคุกคามผู้อื่นผ่านช่องทางดิจิทัล เช่น โซเชียลมีเดียแอปแชทอีเมลหรือเว็บไซต์ สอง ผลกระทบของการกลั่นแกล้งทางไซเบอร์ ต่อผู้ถูกกลั่นแกล้ง ความเครียดวิตกกังวลซึมเศร้าหรือสูญเสียความมั่นใจ ต่อผู้กระทำและสังคม ผู้กระทำอาจถูกดำเนินคดีทางกฎหมาย สาม วิธีป้องกันการกลั่นแกล้งทางไซเบอร์ หนึ่ง สร้างความตระหนักรู้ สอง ปกป้องข้อมูลส่วนบุคคล สาม ตั้งค่าความเป็นส่วนตัว สี่ สร้างวัฒนธรรมออนไลน์เชิงบวก สี่ วิธีรับมือเมื่อเผชิญกับการกลั่นแกล้งทางไซเบอร์ หนึ่ง ไม่ตอบโต้ด้วยความรุนแรง สอง บล็อกและรายงานผู้กระทำ สาม ขอความช่วยเหลือจากบุคคลที่เชื่อถือได้ สี่ ดูแลสุขภาพจิต ห้า แนวคิดสำคัญที่ควรตอกย้ำ คิดก่อนคลิก ทุกโพสต์ หรือแชร์มีผลกระทบต่อผู้อื่นและตัวคุณ ความเห็นอกเห็นใจ Empathy เข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นในโลกออนไลน์ การรับผิดชอบร่วมกันการหยุดการกลั่นแกล้งทางไซเบอร์เป็นหน้าที่ของทุกคน